อืมโคตรดีเอาจ้ะ
ดี บักพริกรอกับมี่
กูไม่เชื่อ อืม
พี่แนนกินได้เลยตอนนี้
จริง เฮ้ยดี
ไหนมึงดูต่ำขอบคุณ
อยู่ร้านอะไรคะเนี่ย
สีดีมาก
พาข้าวเหนียวบรรทัดทอง เห็นอยู่ในอันคลิป ดูแล้ว ก็เลยมาตำดีอ่ะ นี่
ปลาร้าถึงอ่ะ ไม่กินปลาร้าเหรออ๋อสนใจ
ดีอ่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
อาจจะต้องพูดกับกล้อง
อัน นี้จะเอาไปลงเพจวันนี้เลย
จ้ะ
อันนี้แค่แบบลองๆนิดนึงแล้วก็ ลงเลย ของเด็ดของเขาอยู่นี่ค่ะไส้กรอกที่เป็นตำนานของร้านผ้าข้าวเหนียวคอยสั่งออนไลน์ไปเมื่อนี้มากินที่ร้าน
พอก่อนก็ได้
สงสาร
จากความมาเป็น
พริกแห้ง ไส้กรอกอร่อยมาก แล้วก็มีบาร์ด้วยทุกคน มีโปรโมชั่นค็อกเทล แก้วละ 1,199โมเม
อันนี้ข้าวเลย อันนี้ค่ะ
199
ดีเว้ย
แต่ว่า ก่อนที่จะถึงจุดนี้ลำบากลำบากหม่องจอดรถบ่มีคนหลายแห้ง ต่างชาติเยอะมาก เยอะจริง
เข้ากับเป็นสาวจีนได้อยู่ด้วยล่ะ
เออได้ปะเป็นสาวแก้วก็ได้เยอะ
อืม จีน จีนเตียะ อืม แซ่บ
โอเคค่ะ
ท่าเทคือเซียนมากใช่ไหม
ต้องรอบัญชีอนุญาต
อืม
เข่าเข่ากับบ่ทา
เอ้ยไม่ใช่ให้เธอนะให้จิตภักดีนะ
อีสานแท้เลยไหมคะ
ใช่ไหม
รสชาติอีสานแท้เลยไหมคะ
ใช่ ของแท้เข่าถึง
มันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะ ได้ไหมคะ โอเคตรงนี้แหละค่ะ
บ่สนยัง <laughs> ของว่ากับบ่สนยัง
ของร้านก็เป็นน่าจะเป็นคนอีสานหรือเปล่า ก็ทำถึงในขณะนี้
ทำไงให้สวยมันไม่สวยอ่ะ
อันนี้อะไรอะคุยดูดิ
ลอง
สุก
เหมือนน้ำพริกหนุ่มปะ
แจว
ป่นปลา
อ๋อหรือไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรมันคืออะไร
แจว
อ๋อ
กดปลาเหรอ
ไม่
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะขออีกครั้งหนึ่ง
อีกรอบนึง ซุปบะหมี่ปะ ปลาทอด
เหมือนลอยมา
มันคือซุปอันนั้นเว้ยซุปมะเขือใส่
อันนี้กับ ปลาทอด
ซุปมะเขือใส่ ปลาทู
ซุปบักเขือ
ผู้ใดสั่งอันนี้ลดน้ำหนักอยู่
อ่ะ
เจ้าของ
อุ้ยจิ้มซอสช็อกโกแลตด้วยอ่ะ ฟินบ่
อืม
เนี่ยพอละ